ก็จะเป็นเรื่องของแรงดันในของเหลวนะคะ เรามาดูว่าของเหลวเนี่ยมันมีแรงดันยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้าเราดูจากภาพเนาะก็จะมีวัตถุเนี่ย จมอยู่ เมื่อวัตถุอยู่ในของเหลว ก็จะมีแรงที่เกิดจากของเหลวมากระทำต่อวัตถุในทุกทิศทางนะคะ โดยเราจะพิจารณานะคะ ก็คือ โยนวัตถุ เมื่อเราโยนวัตถุลงไปหนึ่งก้อนเนี่ยนะคะ มันก็จะมีในภาพพูดง่ายๆ มันก็จะมีแรงดันของน้ำมากระทำต่อวัตถุ เนี่ยตามลูกศรนะคะ ในลักษณะแบบนี้แบบนี้เนาะ ในทุกทิศทางเลยนะคะ โดย เกี่ยวกับเรื่องแรงดันของของเหลวนะคะ เราจะมีการพิจารณานะคะ แรงที่ ของเหลวกระทำในทิศตั้งฉากกับผิวของวัตถุต่อ1หน่วยพื้นที่นะ เหมือนถ้าเราจะมาหาว่าแรงดันของของเหลวเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ให้ความเข้าใจไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สมการนะคะ ความดัน เท่ากับ F ส่วน A นะคะ ก็จะได้เป็นสูตรว่าความดันเท่ากับแรงดันต่อ พื้นที่ผิวที่รองรับแรงดันนั้นนั่นเองนะคะ ก็จะได้ P เท่ากับ F ส่วน A เนาะ เราเรียกว่าความดันของของเหลวนะคะ เพราะฉะนั้นเขียนเป็นสมการก็จะได้แบบนี้ หน่วยนะคะ หน่วยก็จะเป็นนิวตันต่อตารางเมตร คือหน่วยที่เป็นนิวตันต่อตารางเมตรเนี่ย มันก็มาจาก F เป็น นิวตันนั่นเองนะคะ แรงดันของน้ำอ่ะก็จะเป็นนิวตัน ส่วนพื้นที่ก็เป็นตารางเมตรก็คือ m กำลังสอง นะคะ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวเนาะ ก็จะเป็นที่มาหน่วยของความดันก็จะเป็นนิวตันต่อตารางเมตร หรือย่อๆว่าปาสคาลนะคะถ้าเป็นชื่อของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะคะ ท่านค้นพบเกี่ยวกับความดันของของเหลวนั่นเอง ใครสนใจก็ไปค้นพบได้เลยว่า มันจะเป็นกฎของปาสคาลนะคะ หรือว่าเป็นกฎของความดันนั่นเอง ที่เขาเป็นคนค้นพบนะคะ โอเค อันนี้ก็ทำความเข้าใจไปแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าถ้าเกิดว่าลึกลงไปมากๆเนี่ยความดันของของเหลวจะเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าก็จะสัมพันธ์กับความลึกนะคะ อันนี้ครูก็จะสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะว่า ถ้าเกิดยิ่งลึกมากเท่าไหร่ ก็จะมีความดันของของเหลวที่กระทำต่อวัตถุมากเท่านั้นนะคะ จากภาพเราก็จะเห็นว่า เอาน้ำเนี่ยใส่ภาชนะนะคะอยู่ที่ในระดับความลึกเห็นไหม ที่ระดับความลึก A เนี่ยเราจะเห็นว่าการพุ่งของน้ำเนี่ยไปได้ไกลมากที่สุดนะคะ ที่ B เห็นไหมพอยิ่งแบบลึกไม่มากนะคะการพุ่งของน้ำหรือว่าแรงดันมันก็จะยิ่งน้อยลงนะคะแล้วก็ C เนี่ย ที่ระดับความลึกที่น้อยที่สุดแรงดันก็จะน้อยที่สุดนะคะก็จะเป็นลักษณะของแปรผันตรงนะคะก็คือ ลึกมากแรงดันก็มากลึกน้อยแรงดันก็น้อยอันนี้ก็ให้ทำความเข้าใจนะคะเกี่ยวกับ แรงดันเนาะ เขาบอกว่าโดยถ้าเราจะหานะคะความดันของของเหลว ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าไอ้ที่ความลึกเท่านี้นะคะแรงดันของของเหลวที่กระทำต่อวัตถุมีค่าเท่าไหร่นะคะมันก็จะมีเรื่องของ เขาเรียกว่าส่วนสูงเพิ่มเข้ามานะคะโดยส่วนสูงเนี่ยก็คือความลึกที่ระดับต่างๆเราจะให้เป็นค่าของ h นะคะเหมือนอย่างเช่น ที่จุด A เห็นไหมก็จะ S หรือที่ความลึกที่ B อันนี้ให้ทำความเข้าใจค่าของตัว h นะคะ ถ้าเกิดความลึกที่บริเวณ B ก็ นี่จากข้างบนผิวน้ำลงมาที่ B เนี่ย ก็เป็น ระยะของ h นะคะ หรือความลึกที่ C ก็จะเป็นระดับผิวน้ำลงมายังตำแหน่ง C นะอันนี้ก็เข้าใจนะคะทีนี้ ของเหลวแต่ละชนิดเนี่ยเราไม่ได้จำเพาะแค่น้ำนะคะอาจจะเป็นน้ำมันก็ได้ถูกไหมที่เรารู้จักเนาะก็คือมันจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการกำหนดค่าโลมา โลมาไม่ใช่ปลา <laughs> ค่าโลเนี่ยก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะแต่ส่วนใหญ่ที่จะให้พวกเราทำความเข้าใจเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำเนาะแล้วมันก็จะฟิกอยู่แล้วว่าค่าโลจะอยู่ที่1คูณ10กำลัง3เดี๋ยวไว้ตอนคำนวณก็แล้วกันนะคะก็จะกำหนดเป็นค่าโลมาค่าโลเราเรียกว่าค่าโลไม่ใช่ค่าโลมากำหนดเป็นค่าโลขึ้นมานะคะค่าโลของน้ำก็ค่าหนึ่ง ค่าโลของน้ำมันก็อีกค่าหนึ่งนะคะค่าโลเนี่ย เพราะฉะนั้นค่าโลมาเกี่ยวข้องความสูง แล้ว G ล่ะ G คืออะไร G มันก็คือเขาเรียกว่าค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง เห็นไหม การที่วัตถุเนี่ยถ้าเกิดหล่นมาหนึ่งก้อนเนี่ยทำไมมันไม่ลอยขึ้นไปล่ะทำไมมันถึงหล่นลงมาใต้ผิวน้ำ นั่นก็เพราะว่ามันมีค่าของแรงโน้มถ่วงของโลกไงเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ก็จะมี หาความดันที่ความลึกต่างๆก็คือโล GH นั่นเองนะคะ ก็ในเรื่องนี้ก็จะได้ไป2สูตรเนาะทีเนี้ยมันก็เป็นสูตรเบสิกง่ายๆนะคิดว่าไม่ได้ยากอะไรนะคะก็ เราแค่หา เราโจทย์จะกำหนดมาว่าแรง F เท่าไหร่แล้วก็ในพื้นที่เท่าไหร่ เราก็เอามาหาแรงดันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือ แต่ว่าที่ครูจะให้ทำความเข้าใจก็คือหาความดันที่ความลึกเนาะอันนี้มันก็จะมีค่าโลมาแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะบอกวิธีการคิดละกันนะคะ ก็โอเคเดี๋ยวมาดูลับสมองกันนิดนึง ในข้อแรกเดี๋ยวจะให้ทำความเข้าใจก่อนนะจ๊ะ ในข้อที่1นะคะเขาถามว่าจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ในข้อความต่อไปนี้ข้อ1ความลึกข้อกความลึกของของเหลวข้อขอความหนาแน่นของของเหลวข้อคปริมาตรของภาชนะที่บรรจุของเหลวข้องอพื้นที่ฐานของภาชนะที่บรรจุของเหลวจากข้อความข้างต้นความดันของของเหลวขึ้นอยู่กับปัจจัยใดบ้าง ครูให้เวลาตอบนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก กริ๊ง ตอบข้อไหนกันนะคะก็เฉลยข้อไหน ก็จะเป็น ถ้าแรมตอบข้อ1ก็คือความลึกกับความหนาแน่นความลึกก็คือค่าอะไรนั่นเองคะค่า S ไงแล้วก็ความหนาแน่นก็คือค่าของโลนะคะต่อไปข้อที่2จากภาพนะคะ ปลา2ตัวเนี่ย ในภาชนะในลักษณะแบบนี้นะ ครูถามว่าได้รับความดันจากของเหลวเท่ากันไหมคะ อันนี้เป็นของเหลวชนิดเดียวกันก็คือให้ปลาอยู่ในน้ำเพียงแต่ว่าลักษณะภาชนะเป็นแบบนี้ ให้คิดดูนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกกลิ้ง <laughs> หมดเวลาเนาะก็เฉลยนะคะก็จะได้รับความดันเท่ากันนะคะเพราะว่าปลาทั้งสองตัวเนี่ยอยู่ที่ความลึกเท่ากัน นี่นะคะแล้วรูปร่างของภาชนะ ก็จะไม่มีผลต่อความดันของของเหลวนั่นเองนะคะอันนี้ก็ข้อที่2โอเคทีนี้ก็มาดูคำนวณเนาะเหมือนที่ครูบอก บีเกอร์บรรจุน้ำกับน้ำมันน้ำมันอยู่ข้างบนนะคะน้ำอยู่ข้างล่างเขาบอกว่า ให้หาความดันอันนี้ยังไม่ได้ใส่วัตถุลงไปเนาะ แต่แค่มาให้หาความดันเฉยๆเนาะว่าใส่น้ำมันเนี่ยไปเท่าไหร่ใส่น้ำไปเท่าไหร่นะคะโดยนี่ก็จะมีน้ำข้างล่างเนี่ย น้ำอยู่ที่ความสูง10เซน แล้วก็น้ำมันอยู่ที่ความสูง5เซนนะคะ ทีนี้ ในการหาค่าความดันนะคะเราจะ ใช้สูตรเดี๋ยวครูเอามาเขียนเลยเนาะจะได้แบบว่าไม่ต้องดู P เท่ากับ rho GH ถูกไหมนะคะเราก็จะเอาสูตรนี้มาคิด สูตร P เท่ากับ rho GH นะคะอย่างที่ครูบอกค่าโลเนี่ยก็คือค่าความหนาแน่นนะเพราะฉะนั้น บรรจุน้ำกับน้ำมัน ค่าความหนาแน่นคืออันนี้ไม่ต้องกังวลค่าโลโจทย์เขาจะกำหนดมาให้นะคะ ก็จะมีโลน้ำเห็นไหมโลน้ำเท่ากับ1คูณ10กำลัง3กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอันนี้ก็ไม่ได้ย้ำหน่วยเนาะเดี๋ยวไปย้ำหน่วยสักนิดหนึ่ง โลน้ำเนี่ยโลหน่วยก็จะเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือ m กำลัง3ถ้าโจทย์ให้มาแบบนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะค่า g 10 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ค่า g เนี่ยฟิกตายตัวไว้เลยเราจะเอามาคิดอยู่แล้วมีค่าเท่ากับ10นะคะ ค่า h เนี่ยแต่ค่า h เนี่ยความลึกต้องมีหน่วยเป็นเมตรเห็นไหม ซึ่งในการคิดเนี่ย ค่าโลกับค่า g เรียบร้อยแล้วแหละหน่วยปกติแต่ h เนี่ยหน่วยโจทย์ให้มาเป็นเซนนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำเป็นเมตรนะก็เดี๋ยวลบก่อน100เซนเท่ากับเท่าไหร่คะ100เซนก็จะเท่ากับ1เมตร ก็เอา100หารเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นกี่เซนคะ ก็จะได้เป็น 0.05 เมตร นะคะอันนี้ก็จะเป็น 0.1 เมตร ใครทำเป็นหรือไม่เป็นยังไงก็ไป หาวิธีดูนะคะก็คือ ให้เราเนี่ย คิดให้เป็นก็เอา100 100หาร5อันนี้ก็100หาร10นะหรือ up level ก็การใช้ศูนย์การเลื่อนจุด ก็ง่ายๆนะคิดว่าหลายคนก็คงจะ ทำความเข้าใจมาบ้างแล้วในเรื่องนี้นะคะ โอเคเราก็ได้แล้วก็โล GS ของน้ำมันนะคะ มาดูชุดของน้ำมันก่อนเดี๋ยวครูลบเนาะ ชุดของน้ำมัน นี่อันนี้น้ำมันมอม้า ติ๊กไว้ ฟึบอันนี้น้ำมันมอม้า ความหนาแน่นของน้ำมัน 0.8 เพราะฉะนั้นเราจะใช้ ส่วนน้ำเดี๋ยวนะไม่ใช่ น้ำมันเนี่ย น้ำมัน5เซนเจอแล้วอยู่ตรงนี้ ดูในภาพก็ได้เนาะส่วนสูง น้ำมันเนี่ยสูงขึ้นมา5เซนแล้วก็น้ำเนี่ย10เซนแต่ค่าโลน้ำมัน หาโลมอม้าก่อน ความหนาแน่นของน้ำมันเท่ากับอันนี้ก็คือ โลน้ำมัน ส่วนอันนี้ความหนาแน่นของน้ำก็คือ โลน้ำนะคะ น้ำมัน 0.8 น้ำเนี่ย1หน่วยก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาคิด โลน้ำมันค่าโลก็คือเราทั้งสองชนิดก็คือน้ำมันกับน้ำนะคะ โลน้ำมันเท่าไหร่ G เท่าไหร่ S เท่าไหร่ก็เราจะเอามาแทนค่านะ น้ำมันก็คือ น้ำมันเนี่ย เดี๋ยวลบ กูวงทีละตัวเนาะ เอาสีนี้ดีกว่า โลน้ำมันเนี่ยเท่ากับ 0.8 คูณ 10 กำลัง 3กูจะเอามาแทนค่านะ โลน้ำมันก็คือ 0.8 คูณ 10 กำลัง 3นะ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเอาหน่วยมาใส่ก่อนเพราะมันเยอะนะคะ เดี๋ยวเอามาเขียนสวยๆเนาะ โลน้ำมันก็จะเป็นบรรทัดนี้เท่ากับ 0.8 คูณ 10 กำลัง 3อันนี้ชุดของโล แล้วก็คูณ G ก็คือคูณ 10 คูณ S เท่ากับน้ำมันสูงเท่าไหร่5เซนเนี่ย อันนี้นะคะเราจะเอามาคิด 0.05 เพราะเราต้องการหน่วยเป็นเมตร อันนี้วงเล็บใหญ่ๆ <laughs> พอจะเก็ตไหม ตัวแปรมันจะเยอะ โอน้ำมัน ค่า G แล้วก็ค่า S โอเคไหม วงเล็บแรก นะคะ ต่อไป บวกน้ำบ้าง บวก โลน้ำเท่าไหร่ โลน้ำ นี่ โลน้ำ ความหนาแน่นของน้ำ นี่1คูณ10กำลัง3นะ ส่วนใหญ่ค่าโลก็เอาตัวเลขมาไม่ต้องกังวลเรื่องหน่วยนะคะ ก็จะเป็น1คูณ10กำลัง3นะคะ แล้วก็ค่า G ก็คือ10คูณ S ของน้ำ S เท่าไหร่คะ S ของน้ำทำเป็นเมตรก็คือ 0.1 0.1 ก็วงเล็บใหญ่นะ ทีนี้ก็จะเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ <laughs> นะ10กำลัง3ก็คิดแต่ละวงเล็บนะคะ ก็เท่ากับ 0.8 จิ้มเลย 0.8 คูณ 10 คูณ 0.05 ส่วนกำลัง3เราตั้งไว้ เดี๋ยวอันนี้ก็ครูก็มาจิ้มให้ดูนะคะ ก็จะมี 0.8 คูณ พวกเราดูโจทย์ไปนะ คูณ 10 เอาเลขหน้ามาคิดนะคะ คูณ 10 คูณ 0.05 ก็ได้ 0.4 นะคะ ก็ได้ 0.4 คูณ 10กำลัง3เราก็ติดค่าไว้ไม่ได้เอาไปไหนเนาะ แล้วก็บวก ก็จะเป็นอะไรคะ1คูณ10คูณ 0.1 นะ ก็จิ้ม เดี๋ยว1คูณ10กำลัง3นะคะ เอามาบวกกัน โดยเราทำให้เลขกำลังเนี่ยเอาให้คิดให้เป็นเลขจำนวนเต็ม10กำลัง3แสดงว่า0 จุดเดี๋ยวนะ 0.4 เนี่ยเราต้องเติม0กี่ตัว3ตัว ดูนะ 0.4 1 2 3 แล้วหลังจุดมันมีหลักเดียวใช่ไหมเราก็ตัด0ออก เลขหน้าเราก็จะได้เป็น400 <laughs> ทันไหม 0.4 10กำลัง3แสดงว่า0 3ตัว ก็ใส่0ไป3ตัว หลังจุดมีหลักเดียวก็ตัด0ออกเนาะ อันนี้ใครไป up level part คณิตศาสตร์ได้นะคะ ครูก็มีเทคนิคง่ายๆเนาะ400 บวก 1ก็คือเท่าไหร่เลย1เติม0 3ตัวก็คือ 1,000 จบเห็นไหมง่ายๆ เพราะฉะนั้น400บวก 1,000 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็ได้เท่ากับ 1,400 หน่วยเป็นอะไรเอ่ย หน่วยเป็นนิวตัน เมตรกำลังสอง หน่วยของความดัน นะ P จบ นี่ เพราะฉะนั้นความดันที่ก้นบีเกอร์ ก็จะมีค่าเท่า 1.4 คูณ 10กำลัง3นิวตัน เมตรกำลังสอง นะ หรือใครคิดง่ายๆก็เอา1 <laughs> ก็บอกวิธีนะที่มา ใครคิดง่ายๆก็เอา1ไปบวกกับ 0.4 4คูณ10กำลัง3นะ อันนี้ก็จะ เยอะกับเลขยกกำลังก็คือค่ารูนั่นเองนะ แต่ถามว่าถ้าหา PA P เท่ากับ F ส่วน A ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ โอเคก็ฝากสูตร ฝากโจทย์ไว้เรื่องนึงนะ ก็ลองเอาไปคิดดู ก็จะมี2สูตรที่ให้เรามาคิดนะ ก็หวังว่าเด็กๆก็คงจะได้ความรู้ในเรื่องของความดันนะคะ ในของเหลว